จะเป็นการสอนการตั้งค่าที่หลังจากที่เราอัปโหลดงานลง Redbubble แล้วแล้วอยากกลับไปแก้ไขนะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าล็อกอินเข้ามาแล้วเนาะให้เพื่อนๆไปที่รูปภาพของตัวเองตรง Account นะคะ แล้วก็ให้เลือกตรง Manage Portfolio นะคะ มันก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ ที่เป็นไอตัวตั้งค่าเนี่ยค่ะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดคำว่า Edit นะคะ มันก็จะเข้ามาในหมวดของรูปที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนรูปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนรูปใหม่ หรือว่าจะตั้งค่าตรงนี้ เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ คิ้ว อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ สามารถเปลี่ยนแท็กได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเนาะ เสร็จแล้วอันนี้ก็คืออันที่ส้มทำอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เลือกทั้งหมดนะ แต่สมมติว่าเราอยากจะกลับมาแก้ไขนะ ว่าโอเค เราอาจจะเพิ่มตัวนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะ เพิ่มแล้วก็เนี่ยค่ะ ปรับเสร็จแล้วก็ทำการปรับนะคะที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเลือกตรงนี้เนาะ คลิกตรงนี้นะคะ I have right to sell product ปึ๊บ แล้วก็กด save work นะคะ หรือถ้าใครอยากจะทำการลบก็ลบตรงนี้ได้นะคะ delete work อันนี้คือนี่คือส้มจะทำการแก้ไขเนาะ แล้วก็ save ไปนะคะเดี๋ยวรอให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ส้มเพิ่มไอตัวน้องหมอนไปใช่ไหม มันก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับการแก้ไขหมวดหมู่นะคะ การแก้ไขรูปภาพหรือว่างานที่เราได้อัปโหลดไปแล้วนะคะ